โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะฮะก็อยู่กับผม PQZ นะฮะ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับผล alice คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่ากับคลิปที่ผมลงไปครั้งก่อนว่าผล alice มี skill อะไรบ้างก็ อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการอัปเดตของผล alice ขึ้นมานะก็ ไม่มีทางแจ้งอะไรเลยไม่มีแจ้งทาง Discord นะฮะก็ เป็นผู้พัฒนาเขาได้ กำลัง ได้อัปเดตเนี่ยเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าผล alice Fruit เนี่ย skill แรกเนี่ยจะใช้ค่า sniper 25ส่วน skill ที่2เนี่ย มันจะใช้ฮาคิฮะ เลเวล100ก็ เป็นอะไรที่ฟาร์มยากอยู่เหมือนกันนะคุณต้องเลเวล 1000 แล้วก็มีค่า melee ค่า melee ตัน melee 500 ถึงมีฮาคิได้แล้วก็ถึงจะใช้ skill นี้ได้นะฮะของ alice คุณผู้ชมสงสัยใช่ไหมว่าผล alice skill ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมันทำอะไรได้ฮะโอเค เดี๋ยว ผมจะมาลอง skill แรกเลย skill แรกนะฮะก็ บ้านๆเลยขยับออกมาหน่อยเพราะว่ามันมี sniper 4ขีดมันก็จะกว้างหน่อยนะฮะ skill แรกกดตัว F ไปเลยF ปุ๊บ ตอนนี้เราจะไม่เห็นอะไรเกี่ยวกับตัวเรานะครับเพราะว่าตอนนั้นก็จะเป็นตัวรองผมเปิดไว้2จอแล้วตอนนี้เดี๋ยวผม เปิดอีกจอขึ้นมา ผล alice เนี่ย สถานะติดภาพเบลอร์เนี่ยภาพลวงโลกหรือแบบภาพลวงตาเนี่ยประมาณ13วิ ติด skill เนี่ยมันจะติดภาพลวงตาประมาณ13วิส่วน skill ที่2นะฮะคุณผู้ชมสงสัยกันใช่ไหมว่า ผู้พัฒนาเขาอัปเดตอะไรมาหลังจากที่คลิปก่อนผมท้วงไปว่า น่าจะแบบ อัปเดต เข้ามาอีกสัก skill หนึ่งปรากฏว่าเขาอัปเดตมาให้จริงๆนะฮะอัปเดตมาเป็น skill G ถ้าเรากด G มันจะเป็นอะไรฮะมาดูกันใช้ค่า stack อยู่ที่เลเวล100ฮาคินะฮะก็มาดูกัน กด G แล้วนะ1 2 3ชึบ ก็ตามที่เห็น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยก็แค่มีหน้าตา ผมก็พยายามหาคำตอบมันเหมือนกันนะฮะว่า มันช่วยอะไร มันช่วยอะไรบ้างก็ กด skill เดี๋ยวผมไปยืนไกลๆแป๊บนึง กด skill ปุ๊บ จะไกลขึ้นหรือเปล่าก็ไม่เกี่ยวนะฮะเพราะว่า ผล alice เนี่ย รู้สึกว่าพักหลังผู้พัฒนาอัปเดตมาจะโยนได้ไกลขึ้นนะนู่นไปถึงนู่นเลยไปถึงตรงนั้น ผมก็รู้สึกว่าไกลขึ้น แล้วอีกอย่างมันก็สามารถโยนได้ติดต่อกัน เดี๋ยวผมเปิดจอรองขึ้นมานะ ภาพลวงตาก็จะเป็นประมาณนี้ จอรองก็จะเป็น เนี่ยเป็นเบอร์ ไม่เห็นอะไรขยับนะบางทีตัวเราขยับไปแล้วแต่ภาพเพิ่งคืนอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาพลวงตาแบบนี้ โอเคกลับมาจอหลักกัน จอหลักนะฮะก็ อย่างที่บอกถ้ากด G ไปแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่วยอะไรได้เพื่อช่วยในการเพิ่ม damage ก็ไม่เกี่ยวกันนะเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อก็มาลองดู อันนี้ น่าจะเป็นที่ห้อง ping damage เห็นละ600น่าจะเป็น ที่เซิร์ฟละผมว่า damage ของโยรุเนี่ยอยู่ที่600นะฮะเปิดฮาคิก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาก็เกี่ยวกับตีหรือเปล่าถ้าเกี่ยวกับตีก็ ผมไม่น่า จะเกี่ยวตีก็ 1,000 ก็แค่นั้น คงจะเป็นการอัปเดตเข้ามาที่ยังไม่เต็มที่นะผมว่า skill มันมีชื่อว่า เชดเชียใช่หรือเปล่าผมอ่านถูกไหม เชดเชีย มันคือยังอัปเดตมาไม่เต็มก็ เราต้องรอลุ้นว่าผล alice จะอัปเดตอะไรมาหรือเปล่าก็ไม่เห็นเขาแจ้งทาง Discord นะคือแอบใส่เข้ามาคือผมกินผลนี้ทิ้งไว้ก็เพิ่งมาเปิดดูเหมือนกัน ผู้พัฒนาเขาได้แอบอัปเดตเข้ามาก็มีการเปลี่ยนแปลงแค่ หน้าตา ของผล alice หน้าตาตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนแมวที่อยู่ในเรื่อง alice อะไร Wonderland เนี่ยแหละเดี๋ยวผมขึ้นภาพปกให้จุ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้เหมือนแมวตัวนั้น ก็คลิปนี้ก็ผล alice มันก็ยัง ห่วยเหมือนเดิม <laughs> ผมพูดจริงๆนะมันห่วยเหมือนเดิม PVP ก็น่าจะยากหน่อยก็ ประมาณนั้นถ้ากด skill F ก็ไม่ได้ช่วยอะไรถ้าเรากดหน้าตาขึ้นมาผมทีแรกผมคิดว่ากด G ขึ้นมาแล้วกดตัว F เราจะไม่โดนเอฟเฟกต์ เหมือนคนอื่นก็ปรากฏตามนั้นฮะก็ยังโดนเหมือนเดิมผล alice ก็เป็นผลอยู่ในระดับ rare แล้วก็ ไม่มีใครน่าจะมีแล้วล่ะคือถ้า มีคนกินก็คงจะรีทิ้งแหละเพราะว่ารู้ว่าผลนี้มันยังไม่อัปเดตอะไรมากมายก็น่าจะเป็นผลขยะถ้า ผู้พัฒนาได้ดูก็ช่วยอัปเดต อะไรอีกสักนิดนึงนะคือผมตั้งไว้คลิปก่อนคือบอกให้คุณอัปเดตคุณก็อัปเดตจริงๆแต่ คุณอัปเดตหน้าตามันมา ได้แค่หน้าตาผมก็ไม่รู้นะว่าคุณจะเอาอะไรเอฟเฟกต์อะไรมาใส่อีกหรือเปล่าก็มารอลุ้น ลุ้นกันเลยแล้วกันว่าผล alice ใน EP หน้าเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างฮะคลิปนี้ก็ จบไปที่เรียบร้อยนะก็เป็นการรีวิวผล alice สั้นๆ skill แรกเนี่ยก็ประมาณชื่อว่า Wonderland นะ ก็เป็น ภาพลวงตาเหมือนเดิมนั่นแหละ skill ที่2ก็เป็นแค่เรื่องหน้าตามัน หน้าตาก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนอันนี้ผมกด G อยู่นะเดี๋ยวรอให้ มันติดไอเนี่ยหายก่อนสถานะมันนานมากเลยนะถ้ามันบินได้มันคงโกงหรือแบบถ้ามันสร้าง damage ได้นะฮะก็กด G ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้เพิ่มความถึกหรือแบบเพิ่ม damage เลยนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวกับเวลา ภาพลวงตานานขึ้นหรืออะไรยังไงเลยนะ ก็มีแค่หน้าตาเข้ามา ถ้าผู้พัฒนามาเห็นก็บอกไว้เลยว่าผมไม่พอใจกับสิ่งนี้มาก <laughs> คือก็รอลุ้นนะ คือผมมานั่งติดตามผล alice 2 ปีแล้วนะ คือยังไม่เห็นอะไรเลย ก็มารอลุ้นกันว่าผู้พัฒนาเขาจะทำอะไรกับผล alice บ้าง ก็คลิปนี้ขอจบรีวิวผล alice เพียงเท่านี้แล้วฮะ ก็ bye bye แล้วกัน